ครับ เรามาคุยถึงเรื่องปลิงทะเลกันนะครับปลิงทะเลเราก็รู้ลักษณะมันก่อนนะฮะปลิงทะเลเนี่ยมันอยู่ในน้ำทะเลนะฮะคำว่าทะเลเนี่ยก็คือให้ นะซึ่งเวลามันอยู่ในลักษณะของมันจะอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆการเคลื่อนไหวน้อยแต่ลักษณะตัวมันเวลาพอเราเอามาทานเนี่ย มันจะเหมือนกับ เส้นเอ็น นะที่มีความยืดหยุ่น ในตรงนั้นของมันซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเรามองในหลักของแผนจีนเนี่ย ปลิงทะเลอ่ะมันจะไป บำรุงไตหยิน นะซึ่งไตเนี่ยมันจะมีไตหยินกับไตหยางซึ่ง ปลิงตรงนี้อ่ะมันฤทธิ์ไตหยินเนี่ยมันก็คือมันจะฤทธิ์ไม่ร้อนบำรุงได้เรื่อยๆกินได้เรื่อยๆเพราะร่างกายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะใช้พลังงานเยอะ พอเรา บำรุงไปปุ๊บเนี่ย มันเหมือนกับไตในตรงนี้เนี่ยมันจะได้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น นะส่วนในลักษณะในตัวเนื้อของมันเนี่ยจริงๆถ้าเป็นทางหลักวิทยาศาสตร์มันน่าจะมี โพแทสเซียมซึ่งบางครั้งเนี่ยในไตเนี่ยต้องการโพแทสเซียมบางส่วนนะซึ่งเวลาพอเรากินไปปุ๊บเนี่ยเราอาจจะดูอาหารมันอร่อยส่วนหนึ่งละแต่จริงๆเราได้โพแทสเซียมในไตโดยไม่รู้ตัวซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็จะทำให้พลังไตทำงานดีสารน้ำในร่างกายทำงานดี ซึ่งจะประกอบทำให้ คอไม่แห้งมีชีวิตชีวามีสนเพราะว่าสารน้ำเนี่ยมันน้ำมันข่มไฟนะฮะเพราะนั้นถ้าเกิดสารน้ำดีมันข่มไฟมันก็ทำให้ระบบหัวใจหลอดเลือดทำงานดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ